สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาพบกับวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ คุณครูวันนี้ครูภานุรัตน์เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับ ดีกรีสูงกว่า2นะครับที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มนะครับ พวกเราเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามมาบ้างแล้วนะครับทั้งในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2แล้วก็ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับซึ่งการแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับในม.2 เป็นดีกรี2ใช่ไหมครับแต่ม.3 เป็นดีกรีสูงกว่า2ซึ่งเรา เคยทำให้อยู่ในรูปของผลต่างกำลัง2นะครับกำลัง2สมบูรณ์นะครับผลบวกหรือผลต่างกำลัง3นะครับซึ่งทั้ง3วิธีการนี้นะครับวันนี้เราจะเอามาต่อยอดนะครับในส่วนของพหุนามรูปแบบอื่นๆนะครับ เราจะทำยังไงนะครับมาดูสูตรเดิมของเราที่เราเคยเรียนไปก่อนนะครับ มีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกนะครับผลต่างกำลังสองนะครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังนะครับกำลังสองสมบูรณ์มี2ตัวนะครับ หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะครับก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองอันนี้เราเคยท่องใช่ไหมครับถ้าเป็นหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง นั่นเองนะครับ ผลต่างและผลบวกกำลังสามนะครับถ้าผลต่างก็เครื่องหมายลบนะครับก็จะเป็น a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสอง บวกนะครับแล้วก็ไม่มี2ด้วยนะครับ อันนี้ผลต่างกำลังสามกำลังสามนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ผลบวกกำลังสามนะครับข้างหน้าก็จะเป็นบวกนะครับ ข้างหลังก็จะมีลบอยู่ตัวหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง3สูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาใช้ ร่วมกันยังไงนะครับเราก็ต้องไปดูโจทย์ว่าโจทย์มันเป็นยังไงนะครับเอามาดูตัวอย่างที่1นะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ a กำลัง3บวก a กำลัง2นะครับ ลบ a ลบ1นะครับอันนี้วิธีการนะครับเรามาจัดกลุ่มนะครับ จัดกลุ่มให้อยู่ในวงเล็บนะครับได้ a กำลัง3บวก a กำลัง2ใส่เป็นกลุ่มหน้าก่อนนะครับใส่วงเล็บปิดนะครับ ตัว ข้างหลังนะครับลบด้วยนะครับใส่ a เข้าไป เครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บในวงเล็บก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นบวก1นะครับ ตรงนี้ ตัวข้างหน้ามีกำลัง เยอะนะครับแยก a กำลัง2ออกมา ในวงเล็บก็จะเหลือ a บวก1ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับ a บวก1โอเค จะเห็นได้ว่า2พจน์นี้นะครับมี a บวก1เหมือนกันเราก็ดึง a บวก1นะครับครูลืม a กำลัง2ใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ ในวงเล็บก็จะเหลือ อ๋อไม่ใช่ครับโทษทีลูกตรงนี้ได้ a กำลัง2นะครับพจน์หน้านะครับ เครื่องหมายอันนี้เครื่องหมายลบนะครับข้างหลังดึง a บวก1ไปแล้วเหลือ1นะครับ เขียนใหม่ดีกว่านะครับได้ a บวก1อันนี้ได้ a กำลัง2ลบ1นะครับ เราดึง a บวก1ออกไปนะครับ a บวก1อยู่ข้างหน้านะครับข้างหลังเหลือ a กำลัง2ลบ1ตัวข้างหน้าทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับได้ a บวก1เหมือนเดิมนะครับตัวข้างหลังได้ a กำลัง2ลบทำให้เป็นกำลัง2นะครับ1กำลัง2นะครับจะแยกได้เป็น a บวก1เหมือนเดิมนะครับได้ a บวก1คูณกับ a ลบ1นะครับ ตรงนี้ซ้ำกัน2ตัว ตอบใหม่ก็ได้นะครับ a บวก1กำลัง2คูณด้วย a ลบ1อันนี้คือคำตอบนะครับ จะเห็นได้ว่า เรา แยกให้เป็น a บวก1เหมือนกันนะครับแล้วก็ดึง a บวก1ทั้ง2ตัวนะครับ มาอยู่ข้างหน้านะครับข้างหลังก็เหลือ a กำลัง2ลบด้วยเลข1ตัวนี้เป็นเลข1นะครับ a กำลัง2ลบ1นั่นเองนะครับคำตอบสุดท้ายจะได้ a บวก1ทั้งหมดกำลัง2นะครับ ต่อไปนะครับลองมาดูตัวอย่างหนึ่งอันนี้ไม่น่าจะยากนะครับอันนี้ดูแล้วทำให้เป็นผลต่างกำลังสองได้ใช่ไหมครับลูก เราก็ทำเลยนะครับอะไรกำลังสองได้16 4 x กำลัง2ใช่ไหมครับ x กำลัง4ก็เป็น x กำลัง2ทั้งหมดกำลัง2ลบอะไรกำลัง2ได้81ครับ99นะครับ9กำลัง2นะครับ ก็จะได้เป็น 4x กำลัง2บวก9นะครับ และก็ 4x กำลัง2ลบ9นะครับ ตัวข้างหน้าเป็นบวกกำลัง2เป็นบวกก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เขียนเหมือนเดิมนะครับ 4x กำลัง2บวก9ตัวข้างหลังนะครับ เป็นลบใช่ไหมครับก็ทำให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองนะครับได้ 2x ทั้งหมดกำลังสองลบ3กำลังสองนะลูก ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับ 4x กำลังสองบวก9ข้างหลัง ได้ 2x บวก3นะครับ แล้วก็ 2x ลบ3น่าจะตอบประมาณนี้นะครับอันนี้คือคำตอบแล้วนะครับทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับได้ 4x กำลังสองบวก9 2x บวก3นะครับแล้วก็ 2x ลบ3เห็นไหมครับอันนี้ไม่ยากนะครับทำแค่อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองสองรอบเองนะครับรอบแรกข้างบนนี้นะครับรอบที่1นะครับ อันนี้รอบที่2นะครับแค่นั้นเองได้คำตอบแล้วนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่3นะครับ ตรงนี้เป็น x กำลัง4บวก x กำลัง2บวก1นะครับ ลองมาดูนะครับ อาจจะต้องทำให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะลูก ตรงนี้ ได้อะไรครับ ได้ x กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง หน้ากำลังx x ลูก x x กำลังสองหน้ากำลังสอง บวก x กำลังสองใช่ไหมครับบวก2คูณ x กำลังสอง นะครับ คูณ1บวก1กำลังสอง อยู่ดีๆเรามี 2x กำลังสองมาได้ไงนะครับ 2x กำลังสอง โผล่ขึ้นมา จากไหนเรามีอันเก่าอยู่ x เดียวเพราะฉะนั้น กายมี 2x เราก็ต้องลบ x กำลังสองออกไป1ตัวนะครับ ตรงนี้ใส่วงเล็บนะครับ จะได้ x กำลังสองบวก1ทั้งหมดกำลังสองนะครับลบด้วย x กำลังสอง ใช่ไหมครับ ตรงนี้เรามีเลข2นะครับเราก็เลยลบ x กำลังสองออกไปนะครับอันนี้น่าจะเข้าใจนะครับเท่ากับ เป็นผลต่างกำลังสองนะครับคำตอบก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก1บวก x นะครับ อีกตัวหนึ่ง x กำลังสองบวก1ลบ x เรียงกันให้สวยงามนะครับได้ x กำลังสองบวก x x บวก1นะครับ x กำลังสองลบ x บวก1นี่คือคำตอบนะครับ2ตัวคูณกันนะครับ สิ่งที่พวกเราจะต้องทำก็คือทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับตรงนี้ไม่น่าจะยากนะครับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับนั่นเองนะครับ ข้อนี้ ผ่านนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ดูแล้วเป็น ผลต่างกำลังสองได้ทำเป็นผลต่างกำลังสองก่อนนะครับได้ x กำลัง3ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมครับอะไรกำลังสองได้64ลูก8 8ใช่ไหมครับ ได้ผลต่างกำลังสองแล้วคำตอบจะได้ x กำลัง3บวก8นะครับแล้วก็ x กำลัง3ลบ8นะครับ <coughs> เท่ากับ เป็นผลบวกกำลัง3 1ตัวเป็นผลต่างกำลัง3 1ตัวแน่นอนทำเลยครับลูกได้ x กำลัง3บวก2กำลัง3นะครับอีกตัวหนึ่ง x กำลัง3ลบ2กำลัง3นะครับ ผลบวกกำลัง3ได้ x บวก2 x กำลัง2ลบ 2x บวก4อันนี้ครูคูณให้เลยนะครับ ข้างหน้าเรียบร้อยข้างหลัง โทษทีครับ โอเคต่อนะครับโทษทีเมื่อกี้กดผิดนะครับ ได้ x ลบ2นะครับ x กำลัง2บวก 2x บวก4อันนี้คือคำตอบทั้งหมดนะครับ คำตอบนี้เลยนะครับเราแค่แยก ผลบวกกำลัง3กับผลต่างกำลัง3แค่นั้นนะครับซึ่งตรงนี้เรามีสูตรอยู่3สูตรนะครับ กำลัง2สมบูรณ์ ผลต่างกำลัง3กับผลบวกกำลัง3นะครับแล้วก็ผลต่างกำลัง2นะครับซึ่งเราจะใช้ตัวไหนเราต้องมาพิจารณาในโจทย์อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งครูให้พวกเราไป4ตัวอย่างนะครับคิดว่าพวกเราจะนำไปปรับใช้ได้นะครับเหมือนเดิมครับ วันนี้เรามีแบบฝึกหัดนะครับให้พวกเราทำนะครับตรงนี้ลองไปพิจารณาดูนะครับทำลงในสมุดนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งใน Google Form เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ